สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยชีจะพาเพื่อนๆมา vlog กันค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยชีอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ มาถึงก็หิวเลยค่ะ เริ่มต้นวันด้วยการกินอาหารก่อนเลยนะคะชีอยู่ที่วิลล่าอารีนะคะ ปกติแล้วชีไม่ค่อยมาแถวนี้นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมี plan ว่าจะไปถ่ายรูปที่สวนรถไฟนะคะ ก็เลยแวะมาทานข้าวที่นี่ก่อนค่ะ ก็เดี๋ยวอาหารมาเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ กินด้วยสิ จะดึงมาแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นเนื้อวากิวย่างราดซอสเนี่ยน่ากินมาก อร่อยมาก อย่างสุดท้ายแล้วนี่ อันนี้เป็นโลซาบะนะคะชีชอบกินปลาซาบะมากเลย มันเค็มๆดี โอ้ยอิ่มมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะชีก็กินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตอนที่ขับรถมาตอนแรกอะชีเห็นว่ามันมีร้าน Adidas เขาเขียนว่าเซลล์อยู่ก็เลยคิดว่าจะลองไปดูนะคะว่าที่นั่นเนี่ยมีอะไรให้เราได้ช็อปกันบ้างค่ะ ก็เดินมาไม่ไกลนะคะจากวิลล่าอารีประมาณ ร้อยเมตรสองร้อยเมตรนะคะ ซึ่งมันเขียนว่า outlet ด้วยอ่ะเฮ้ยจะมีอะไรหรือเปล่านะ ลองไปดูกันค่ะ เข้ามาถึงร้านแล้วมันก็จะมีชั้นสองด้วย ตรงนี้เป็น sport bra นะที่ชิมาดู แบบมันก็ลดไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะคะ แล้วแต่รุ่นด้วยแหละ เนี่ย นี่ก็เป็นเสื้อยืดสบายๆนะ ใส่ออกกำลังกายหรือว่าใส่วันเที่ยวเล่นก็ได้ แต่ว่า คอมันลึกไปนิดนึงอะชิว่า เอาละค่ะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะชีก็มาถึงสวนรถไฟแล้วเรียบร้อยค่ะ ซึ่งเมื่อกี้นี้นะคะชีก็แวะโรงงานนะคะไปเอา Perfect Shadow มานะคะตอนนี้เนี่ยพร้อมส่งสามสีแล้วนะคะก็คือสีขาวมุก สีน้ำตาลทองนะคะแล้วก็สี pink gold นั่นเองค่ะ หลังจากที่ขาดสต็อกไปสักพักนึงเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ขับกระบะไปรับของเลยนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปถ่ายรูปเล่นแล้วก็ปั่นจักรยานกันค่ะ ไปไปเช่าจักรยานกัน เสียงไม่มีก็ยังจะซ่าเนาะ นี่เราจะเอาคันที่มีตะกร้าด้วย คันละเท่าไหร่คะ สามสิบ ชี้ขอสีชมพูแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดแรกที่เราจะมาถ่ายรูปนะคะ เพราะว่ามันมีต้นชมพูพันทิพย์อยู่นั่นเอง แต่ว่ามันแอบแบบร่วงโรยแล้วนิดนึงนะ มันเหมือนไม่เต็มต้นเท่าไหร่นะคะ ชึบ มีคนถ่ายรูปด้วยอะ วันนี้แบบรู้สึกท้องฟ้าสวยมากเลยนะ เป็นสีฟ้า โอเคอะก็ระหว่างนี้นะคะเผื่อว่าใครจะมาในช่วงนี้เนาะก็แนะนำให้ถ่ายรูปแบบนั่งตรงนี้นะคะ ภาพมันจะสวยมาก เดี๋ยวชีจะลงรูปที่ชีถ่ายไว้ให้ดูนะคะคือมันสวยมากจริงๆอะแบบมันดูแบบมุ้งมิ้งไม่จำเป็นต้องไปถึงญี่ปุ่นก็ได้นะคะชีว่ากางเกงของชีน่าจะเปื้อนแล้วแหละ เปื้อนปะ <laughs> ไปไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ จะบอกว่าชีปั่นจักรยานไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ เคยคว่ำด้วยนะเฮ้ย ก็ขอพักยกค่ะมาแวะทานน้ำก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวหาอะไรดื่มแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปปั่นต่อนะคะไป แล้วก็น้ำเปล่าไม่เย็น อืม
อ่ะโทษนะครับ
ชื่นใจไปต่อได้ เออ เออ มันสปอตไลท์มากเลยนะคะ เมื่อกี้นี้แบบร้อนมากชีก็เลยถักเปียเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีดอกสีเหลืองๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะหาที่ถ่ายรูปเล่นแถวนี้ค่ะ โอ้ย เมื่อกี้เจอตัวเงินตัวทองเนี่ยเดินผ่านไป แล้วก็คิดว่าชีจะไปถ่ายรูปตรงนั้น แต่ว่าเห็นตัวเงินตัวทองตรงนี้ ชีก็เลยโอเค งั้นชีจะไม่ไป ใกล้จะเย็นแล้วแหละ ชีคิดว่าเดี๋ยวชีจะปั่นไปอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็กลับค่ะ คิดว่าอาจจะไปดูหนังต่อนะคะ ไม่ก็ไปหาอะไรทำต่อได้ละค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้นะคะชีก็มาถึงเซ็นทรัลอีสต์วิลล์แล้วเรียบร้อยค่ะ เราจะไปดูหนังนะคะ แล้วก็ไปทานข้าวกันค่ะ ไปกัน เฮ้ย อยากได้อีไดเป่าผมอันนี้มากเลยอะ ของไดซอนอะ มันแบบเป่าแรงมากทุกคน แต่มันแพงมากเลยอะ หมื่นสี่ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย คือมันเป็นรูอย่างงี้ค่ะทุกคน เห็นปะ แต่ว่ามันจะมีลมออกมาได้ ซึ่งดูราคาค่ะ อื้อหือ เงิบเงิบ ขอไปเก็บตังค์แป๊บ เดี๋ยวมาสอยแน่นอน โอ้ย น่ารักมากเลย คือเห็นคิตตี้ทีไรจะต้องแวะเข้ามาดูตลอดเลยนะคะ เชื่อว่าสาวๆหลายๆคนจะเป็นแน่นอน มันน่ารักอะ นี่ มาแล้ว นี่นะคะ วันนี้เราจะมาดูสเมิร์ฟเพื่อนชีเอง เย้ย ไม่ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้รอเวลานะ เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำ ไปกัน ฮ่า นี่นะคะ แอบมาซื้ออันตี้แอนไปกินในโรงหนัง เพราะว่าชีเจ็บคอกินป๊อปคอร์นไม่ได้ หอมมาก เฮ้ย สั่งอัลมอนด์มาค่ะ แล้วก็ชีสบอล อืม ทำไมมันจืดจัง เห็นกระจกก็ถ่ายรูปสิคะ รออะไร <laughs> ก็ถ่ายให้รวมคำนะคะ สำหรับการแต่งตัวในวันนี้ก็ชีใส่เป็นเสื้อครอปกับสกินนี่สีขาว แหม เฮ้ยอาชิ เฮ้ยอาชิ เฮ้ยพอแล้วจบแค่นี้ แล้วตอนนี้นะคะชิก็ดูหนังเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะสเมิร์ฟน่ารักดีนะเป็นสเมิร์ฟภาคที่สามแล้วนะคะก็ยังคงเสียงหายค่ะเมื่อกี้แบบกินไออันตี้แอนไปยิ่งทำให้แบบเสียงหายหนักเข้าไปใหญ่เลยนะ ไปต่อไป ไปข้างนอกกัน <laughs>
ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยอยู่กับชีแบบเสียงแหบทั้งวันเลยนะคะแต่ว่าก็อยากจะมาทำ vlog ให้เพื่อนๆดูกันนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบหรือว่าอยากให้ชีพาไปที่ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะวันนี้เนี่ยอาชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย